เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้ บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ในช่วงที่ เราจะได้เจริญสมาธิภาวนากัน นี่นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นะจ๊ะ ปลดปล่อยวาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ แล้วก็ รวมใจ กลับมาหยุด นิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ถ้าสมมติว่าเราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางวางซ้อนกัน แล้วก็นำไปทาบ ตรงจุดตัด ของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวๆกลางท้อง ระดับเหนือสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ตรงนี้ เป็นที่ เกิด คือมาเกิดกันมา อยู่ที่ตรงนี้ ดับ หรือตายก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ ที่หลับ เวลาหลับก็หลับอยู่ที่ตรงนี้ ตื่นตื่นก็เริ่มต้นจากตรงนี้ เกิดดับหลับตื่น อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ อีกทั้งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่มหยุดใจ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เมื่อท่านปล่อยวาง จากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไปสู่จุดสลาย ยึดมั่นถือมั่นก็เป็นทุกข์ ถ้าผูกพันว่าเป็นตัวเราเป็นของของเราก็เป็นทุกข์ เพราะว่าไม่ใช่ สิ่งที่เป็นสาระแก่นสาร ไม่ใช่เป็นตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่ระลึก ไม่อาจจะเป็นอยู่ในที่ตัวเองได้ เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วท่านก็เบื่อหน่าย ปล่อยวาง ไม่ผูกพัน ใจท่านก็จะกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ท่านก็หยุดนิ่งเฉยๆ คือใจเป็นกลางๆแล้ว ไม่ผูกพันต่อสิ่งใด ใจนิ่ง แน่วแน่ มุ่งมั่นอย่างเดียวอะ ถ้าไม่พ้นทุกข์ ไม่หลุดพ้นจากความทุกข์ ทรมานของชีวิต จะไม่ลุกจากที่ เพราะฉะนั้นใจท่านก็ ไม่ขยื่น ไม่ได้คิดปรุงแต่งเรื่องอะไร ไม่มีความคิดใดๆทั้งสิ้น ปล่อยวางหมดแล้ว ใจท่านก็นิ่งเป็นกลางๆไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่ผูกพันต่อสิ่งใด เมื่อใจปล่อยวางทุกสิ่งสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย เหล่านั้นแม้กระทั่งชีวิตของตนเอง ใจก็จะหยุดนิ่ง เป็นอัตโนมัติ พอถูกส่วนเข้าก็ตกศูนย์คือเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรมคือความบริสุทธิ์ ดวงแรก ของใจก็ปรากฏเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆบริสุทธิ์ กลม รอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์เหมือนเพชร ใสๆที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย เลยยิ่งกว่านั้น สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน มาพร้อมกับความสุขสดชื่น อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นความสุขที่แตกต่างจากที่เคยเจอ และก็มีปริมาณในความสุขมาก จนเทียบกับสิ่งที่ผ่านมาที่เคยเข้าใจว่า นั่นคือความสุขแบบโลกโลกนั้น เทียบกันไม่ได้เลย เพราะนั้นท่านก็หยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงธรรมตรงนี้ ความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่เรียกว่าปฐมมรรค จุดเบื้องต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ใจท่านก็จะหยุดนิ่งอย่างเดียวในกลางดวงใสๆเพราะว่ามีความสุขมีความบริสุทธิ์ ใจเกลี้ยงเกลา มีความสว่าง ใจก็จะใสๆเย็น ท่านก็แช่อิ่มอยู่ในกลาง ดวงธรรมดวงแรก ปฐมมรรคดวงนี้นะ พอถูกส่วนดวงธรรมดวงนี้ก็ขยาย แล้วก็เห็นไปตามลำดับเลย เห็นดวงธรรมในดวงธรรม เห็นดวงศีลกลางดวงศีลในดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิเห็นดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็เห็นดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็เห็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะก็ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด ชีวิตภายใน อีกระดับหนึ่ง กายมนุษย์ละเอียด มีหน้าตาคล้ายๆตัวเอง อยู่ในอริยบทสมาธิ แต่ว่าสดใส ก็กายมนุษย์หยาบ ซ้อนอยู่ภายใน แล้วท่านก็จะเห็นกายในกายอย่างเงี้ยไปตามลำดับ กายมนุษย์ละเอียดที่เป็นกายภายในที่อยู่ในกายภายนอก คือกายมนุษย์หยาบ แล้วท่านก็ทำแบบเดิมแบบเดียว คือหยุดนิ่งกลางกายมนุษย์ละเอียดเรื่อยไป พอถูกส่วนก็จะเห็นกายในกายกายในกายกายในกาย ซ้อนๆกัน เป็นกายภายในที่อยู่ในกายภายใน ตั้งแต่กายทิพย์อยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปภพอยู่ในกลางกายทิพย์ กายอรูปภพก็อยู่ในกลางกายรูปภพ กายธรรมโคตภู อยู่ในกลางกายอรูปภพ หน้าตัก ยันกว่าห้าวานิดหน่อย เกศบัวโต เป็นกายองค์พระใส บริสุทธิ์ทีเดียว อริยบทเดียวกันคือสมาธิ ในกลางกายธรรมโคตภูท่านก็เข้าถึงกายธรรมโสดาบัน หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ลักษณะเหมือนกัน แต่ใหญ่กว่าใสกว่า ในกลางกายธรรมโสดาบันก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หน้าตักสิบวา สูงสิบวาเกศดอกบัวตูมใสบริสุทธิ์หนักยิ่งขึ้น ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา เกตประตูเงินใส บริสุทธิ์หนักขึ้นไปอีกเพิ่มขึ้น ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ทุกๆกายจะมีกายละเอียดของ กายนั้น มีกายหยาบกายละเอียด รวมแล้ว นับได้สิบแปดกายทั้งกายหยาบ กายอรหัตผล คือกายสุดท้าย ซึ่งเป็นเป้าหมายชีวิต เพราะเป็นกายที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ความโลภความโกรธความหลง กามาสวะภวาสวะ อวิชชาสวะทิฏฐาสวะ เรื่องกามเรื่องภพ ความเห็นความไม่รู้อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น หลุดพ้นหมดเลย จากกิเลสอาสวะ พ้นจากผังที่ทำให้เวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสงสาร ก็เข้าสู่อายตนะนิพพานได้ นี่คือทางมรรคผลนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ ท่านตรัสรู้ ในกายของพระองค์เอง ก็แปลว่ามรรคผลนิพพานนั้น อยู่ภายในตัว โดยเริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ในกลางท้องเราในระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ การที่ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน นั้นมีวิธีเดียว คือใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลยตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ หยุดนี่แหละ จึงเป็นตัวสำเร็จให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน และเข้าถึง ความสมปรารถนาของชีวิต หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ถึงความพึงพอใจสูงสุดของชีวิต แล้วก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เมื่อยังมี ชีวิตอยู่ ก็มีสุข อยู่ในกลางกายตามอรหัตผล สุขที่หลุดล่อนจากความทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้น เราเป็น พุทธศาสนิกชน ก็จะต้องเดินตามรอยนี้ และผิดจากนี้ไป ไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้ ดังนั้นวันนี้เราก็ได้ให้โอกาสตัวของเราเอง มาประกอบความเพียร เพื่อให้ได้ บรรลุมรรคผลนิพพานหรืออย่างน้อย ได้เข้าถึงความสุขในปัจจุบันที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีใดปาน ได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ได้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละครั้ง ก็ให้ตั้งใจประกอบความเพียรให้ดี โดย เริ่มต้น นำใจที่ฟุ้งไปคิดเรื่องราวต่างๆกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ กลางท้องของเรา ระดับเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ จะจำง่ายๆว่ากลางท้อง ให้ใจหยุดนิ่ง โดย กำหนดบริกรรมมนิมิตขึ้นมา เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้นึกถึง ดวงแก้วใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่กลม รอบตัว ใส บริสุทธิ์ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ใจ ตรึกนึกถึงดวงใส หยุด อยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เรารักเราชอบ เราคุ้นเคย ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ พร้อมประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสม่ำเสมอ โดยให้เสียงคำภาวนา ดังก้องออกมาจากในกลางท้องของเรา กลางดวงใสๆที่เรา สร้างขึ้นมานึกขึ้นมา เป็นที่ยึดที่เกาะของใจของเรานะจ๊ะ ในการบริกรรมภาวนาประคองใจเบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุด อยู่ในกลาง ดวงใสๆ ทุกครั้งที่ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใส ต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไป อย่างสบายๆ จะกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจของเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉย อยู่ที่กลางดวงใสๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เมื่อใด เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป ให้รักษาใจหยุดนิ่งนุ่ม เบา สบาย อยู่ที่กลางดวงใสๆ อย่างนี้เรื่อยไปนะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกผู้มีบุญทุกท่าน จะได้ตั้งใจประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ซึ่งถูก วัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ให้ ตั้งใจ ทำความเพียรกันให้ดี อย่างถูกหลักวิชาดังกล่าว แล้วก็ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไป เงียบๆนะจ๊ะ